อ่ะสวัสดีนะครับ อันนี้มาถอดรูปที่ผมลงไว้ใน ใน Facebook นะครับ ในหมากฮอตไร้ตำรานะครับ ว่าเป็นรูปแพ้นะครับ ก็ผมก็ยังคาใจอยู่ว่าแพ้แพ้ยังไงเนาะเออ ก็จะเจอเป็นสามตัวเรียงนะครับอ่าผมก็เดินประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมต่อนะครับตรงนี้ อ่า อ่ะตรงนี้นะครับ ก็มันมันมันหลายแบบนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เราอาจจะเดินตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ต่อลงไปตรงนี้นะครับ เป็นรูปแพ้นะครับ เป็นรูปแพ้ของเรานะครับ คือเอ่อเก้าสิบ เอ่อถ้าเจอสามตัวเรียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน เจอสามตัวเรียงนะครับ ฝั่งไหนเข้ามุมเข้ามุมนี้ก่อนนะแพ้หมดนะฮะ หรือ เนี่ยถ้าเข้ามาฝั่งนี้เหมือนกันเนาะเหมือนกันถ้า เนี่ยแบบนี้ก็แพ้นะครับ เออเออถ้าแบบนี้อ่ะฝั่งนู้นแพ้นะครับอ่าใครเข้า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 ผนังก่อนนี่แพ้หมดนะครับ อ่ะโอเคมาเริ่มกันเอามาดูรูปที่ผมลงไว้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับแพ้นะครับ ก็เขาอาจจะเดินตรงนี้นะครับ เนี่ย รูปรูปนี้แพ้หมดนะครับรูปนี้ฝั่งเรานะครับแพ้หมดแต่ว่าที่ที่ ที่เล่นตึงเล่นเหนียวที่สุดก็ตานี้เลยนะครับ ตานี้เขาต่อนะครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรูปแพ้ของเรานะครับ แต่ถ้าเขา เดินมาทางนี้นะครับ อาจจะเสมอแล้วก็มีชนะฝั่งเรานะครับไม่แพ้แล้วนะครับถ้าเขาไปเก้าสิบสามนี้เราไม่แพ้แล้วนะครับอ่ะมาเดินรูปที่แพ้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้รูปเสมอค่อยว่ากันเนาะ ถ้าไปฝั่งนี้ ก็แพ้เหมือนกัน นะ ไม่ต้องสืบนะครับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เราไปทางนี้นี่ ลำบากแล้วนะครับนี่ โดนกักหมดเลยนะครับเนี่ย ไปทางนี้เนี่ยเข้ามาฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เนี่ยพอดีเลยเนี่ย อ่ะ รูปนี้คือแพ้เลยนะครับอ่ะรูปแรกที่เราจะแพ้นะครับ อ่าโอเค อันนี้คือผมถอดไว้เรียบร้อยผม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 ก็บอกแล้วนะครับว่าตานี้ อ่ะมาดู อีกอีกรูปหนึ่งนะครับอ่ะ ไอ้ที่เหนียวที่สุดก็อ่ะเมื่อกี้ตานี้นี่แพ้ทันทีนะครับเมื่อกี้โดน ล็อกพอดีเลยนะครับ ถ้าไปฝั่งนี้นะครับอ่ะอันนี้เหนียวที่สุดเลยนะครับเหนียวที่สุดเลยนะครับ อ่าถ้าไปฝั่งนี้ <coughs> เขาก็จะลงมาแบบนี้นะครับ <laughs> เราก็ ไปตานี้ หรือไปตานี้ก็แพ้หมดนะครับมาดูตาตานี้ก่อนอันนี้แพ้ง่ายนะครับ แพ้ง่ายถ้าเรา เขาอาจจะเดินมา ตรงไหนละ เอ่อถ้าเข้ามาฝั่งนี้ไม่ได้นะเราจะทำแบบนี้นะครับแพ้นะครับเขาจะต้องเข้ากินเนาะ เขาจะต้องเข้ากิน อพอเข้ากินเราเหวี่ยงนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ลืมแล้ว อ่าเขาจะมาฝั่งนี้นะครับ เขามาฝั่งนี้อ่าใช่แล้วตรงนี้นะครับ อ่าเราจะโดนสองเราจะต้องหลบฝั่งนี้ หรือเราเข้าฝั่งนี้ไม่ได้นะหลุดฮอตนะ เราก็ต้องหลบใช่ไหม อ่าพอหลบ หลบปุ๊บ เขาจะมากินฟรีเนาะ เราเหวี่ยงไม่ได้นะเหวี่ยงเหวี่ยงตรงนี้ได้ไหม นี่ อ่าอันนี้ก็แพ้เลยนะครับลูกไม่เท่ากันเนาะ หรือหรือ อ่ะ ถ้าเขากินฝั่งนี้ เขาก็หลุดฮอตเนาะ อืม เอ๊ะตานี้เสมอหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าแพ้เนาะ เขาจะกินเนี่ยพอมาตรงนี้ปั๊บ เขาจะกินฝั่งนี้ใช่แล้วอ่าโอเค อ่าอันนี้คือแพ้นะครับ รูปที่สองที่เราแพ้นะครับไม่ว่าเดินตาไหนแพ้หมดนะครับ อ่า มาฝั่งนี้นะโอเค อ่าเมื่อกี้มาฝั่งนี้นะครับเราแพ้เลยนะฮะ อ่าเขาลงมาตรงนี้เรามาฝั่งนี้แพ้เลยนะครับเนาะอ่าอีกรูปอีก อ่าเราก็ต้องต้องเหวี่ยงนะ เหวี่ยง เหวี่ยง เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยเริ่มงงแล้วอ่ามาฝั่งนี้ใช่ไหม อ่ามาฝั่งนี้เราขึ้นฝั่งนี้แพ้นะครับเพราะว่าเขาจะเจาะสองพอเจาะสองเราต้องหลบนะพอหลบปั๊บเขาจะมากิน เนาะ เราเหวี่ยงไม่ได้นะแพ้นะครับอ่าโอเคเนาะ อ่า ตานี้เดินแล้วนะครับแพ้ อ่ะตานี้ต่อนะครับ ตานี้ก็เหมือนกันครับก็แพ้เหมือนกันเนาะ ตานี้ก็แพ้เหมือนกันเนาะ อันนี้คือรูปที่ผมเล่นกับซูไลนะครับเขาจะมากินตรงนี้นะครับ อ่า เหวี่ยงอ่าเราเหวี่ยงแบบนี้อันนี้คือเหนียวที่สุดละ เหวี่ยงแบบนี้เขากินสองนะ เขากินสองปุ๊บเราก็กิน เราก็กินสองเนาะ แต่ถ้าไม่กินสองเขากิน เขากินลูกเดียวเราก็กิน เขาก็จะเดิน อุดไว้ อ่ะทีนี้เขาเข้าคอร์สสองนะ เรามาแบบนี้ เขาจะมา ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาตรงนี้ เราเดินไหนอ่ะ เข้ากิน เข้ากินก็ไม่น่ารอดนะครับตามนี้ อืม ก็ จับจับอีกลูกหนึ่งนะ แล้วเขามาจับอีกลูกหนึ่งนี่ก็ก็แพ้เลยนะครับนี่ไปไหนก็มองเท่งหมดแล้วนะครับอ่าโอเค อ่าโอเคอันนี้คือรูปที่แพ้นะครับ อีกรูปหนึ่งนะแพ้หมดนะฮะแต่ว่าอ่าโอเค อันนี้ถ้าเรากินฝั่งนี้เนาะ ถ้าเรากินสองอ่ะเมื่อกี้เรากินลูกเดียวเนาะกินลูกเดียวก็แพ้นะครับเขามาอุดไว้นะครับ อ่าโอเค แต่ถ้าเรากินกินสองเนาะ กินสองปั๊บ เขาวิ่งนะ เขาวิ่งปั๊บ เราต่ออันนี้คือเหนียวที่สุดแล้วนะครับ เขาจะมาอยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้เราทำไง เราก็ต้อง <laughs> เดินเข้าฮอตเขาก็วิ่งละ <laughs> นี่ นี่ไง อืม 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 อ่าพอดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เออแล้วก็ต้องไปนะ <laughs> พอไปปั๊บก็ต่อชิบหายเลยนะครับ มองเท่งนะฮะ เอ่อแพ้อันนี้คือแพ้แบบแพ้เหนียวที่สุดเลยนะฮะ แต่ถ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาเข้าฮอตแบบนี้อ่าเสมอได้นะครับ ชนะด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะลองดูลองดู เนี่ยกินไม่ได้เนาะเออกินไม่ได้แพ้นะครับ ถ้าลงมาตังตานี้เขาก็มาเนาะ อ่าทีนี้ถ้าเรา ไปฝั่งนี้ก็ไม่น่าทันแล้วนะครับมันจะเสมอนะครับเพราะงั้นตาที่ดีที่สุดของฝั่งหงายก็คือเนี่ยพอกินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมากันตรงนี้ก่อน อ่าแล้วก็ต้องจำเป็นนะไปเข้าฮอต เนาะหรือ เขาก็จะวิ่งลงมาเลยเนาะเออเนี่ย เนี่ยพอดีเลยนะครับนะ พอหลบปุ๊บเขาจะมากักไว้นะมันก็แพ้ทันทีนะครับโอเค หรือ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยมาทางนี้ใช่ไหม สมมุติว่าเราไม่เอาละ รู้รู้แล้วว่าแพ้เรารีบรีบมาทางนี้ก็จะเสียฟรีอีกหนึ่งลูกนะครับ <coughs> เอ๊ะหรือว่าเสมอรูปนี้ เริ่มไม่แน่ใจแล้วอ่าน่าจะเสมอนะ อืม เสมอหรือเปล่าไม่เสมอนะครับอ่าโอเค อืมโดนสองนะครับก็แพ้เหมือนกันเนาะ สรุปว่าแพ้หมดนะครับแต่ว่าเหนียวที่สุดแล้วนะครับ อ่ะโอเค เวียง มาอีกรูปหนึ่งนะครับก็คือเรากินสองเนาะ เขาหลบมาอันนี้เราต่อนี่แพ้นะครับเมื่อกี้เราต่อแล้วนะครับนี่ เราต่อแล้วนะครับรูปนี้แพ้นะครับ มาอีกรูปหนึ่งเราไม่ต่อแล้วทีนี้เรารู้แล้วเรามาแบบนี้เขามาแบบนี้ลาวเขาไม่กันแล้ว อ่ะเราก็ต้องอ่าจ่อตรงนี้ไว้ เราก็ไป ไป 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 กิน อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เออทีนี้ทำไงอ่ะเออ ถ้ามาแบบนี้ก็คนละลูกก็แพ้นะครับ เราก็ต้องออกแบบนี้ เราก็ต้องออกแบบนี้ออกแบบนี้ป๊บนี่เนี่ย เขาทำแบบนี้เลยอาจารย์สุไลทำแบบนี้เลยนะครับลำบากเลยนะครับ เออนี่ทั้งสองรูปที่แพ้ต่อหรือไม่ต่อนี่ก็แพ้หมดนะครับ อาจารย์สุไลทำแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคเนาะ อ่าโอเค เออ มีรูปอื่นอีกไหม เขามาแบบนี้ เนาะ เขาเข้าฮอต ลำบากนะครับอ่าโอเคเนาะ มันไม่มีวิธีเดินวิธีเดินนะครับอ่ะตรงนี้ดูแล้วนะครับ เอ่อถ้าเราฝืนอีกแบบหนึ่งอ่ะมาแบบนี้มั่งมาแบบนี้มั่ง แบบนี้มั่งเขาก็นี่เขาก็ไม่สนนะ กินก็หลบเนาะ เริ่มจะมีความหวังใช่ไหม <laughs> เออไปเข้าฮอตเนาะ เขาเข้ามาฝั่งนี้นะ พอเข้าฮอตปั๊บ เออ เนี่ยเขากิน <laughs> โอ้ลำบากหมดนะครับ หลบก็สองนะฮะ หลบตัวนี้ก็ฟรีหนึ่งลูกเนาะ แต่พอเข้าฮอตมันก็ลูกมันไม่เท่ากันนะทำไงอะใช่ไหม เนี่ยเขากินก็ได้อยู่เนี่ยกินก็ได้อยู่นะหลบไม่ได้นะโอเค สรุปว่าแพ้นะครับแต้มนี้แพ้หมดนะครับ แต่ว่าเหนียวที่สุดแล้วนะครับ ตัวที่เหนียวที่สุดก็คือตัวนี้เลยนะ ถ้าเขาไล่ไม่เป็นก็เนี่ย นี่เอานี่เลยนะครับ นี่ แต่ถ้าเขารีบนะรีบเข้าฮอตนี่จะเสมอนะครับถ้ารีบเข้าฮอตแบบนี้ก็จะเสมอ เอ้ยไม่ใช่ เเขาหลบแบบนี้เราต่อปั๊บ ถ้าเขาไม่ขึ้นมากันตรงนี้เสมอนะครับเขารีบเข้าฮอตก็จะเสมอนะฮะ อ่าโอเคเนาะอันนี้คือรูปที่เหนียว เหนียวแล้วก็มีโอกาสเสมอมากที่สุดนะเขารีบเข้าฮอตก็จะเสมอนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ มาดูรูปตัวหลอกของเรามั่งเนาะ <laughs> ไปดูรูปแพ้แล้วนะครับ อ่าโอเคมาตรงนี้นะอ่ามาตรงนี้ ทีนี้ เราขึ้นมาแบบนี้เขามาแบบนี้นะครับเราไปแบบนี้เลยนะ ถ้าเขาต่อต่อนี่แพ้เลยนะครับนี่ต่อแบบนี้ก็แพ้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวหลอกของเราเนาะ เผื่อว่า <laughs> เผื่อว่าเพื่อนๆจะเล่นเนาะ ก็ก็ไม่มีถ้ามาแบบนี้นี่ก็แพ้เลยนะครับไม่มีตาเดินเนาะไปทางนี้ก็เข้าฮอตเลยนะครับหลุดฮอตเลยถ้ามาฝั่งนี้ก็หลุดฮอตเหมือนกันเนาะ อ่าโอเคอันนี้คือรูปแรกนะครับเขาก็ต้องมา เขามาเขาก็ต้องมาแบบนี้กันไว้เราก็ขึ้นแบบนี้นี่ แล้วก็เส้นเนาะอ่านี่เพื่อนๆก็น่าจะน่าจะเล่นกันหลายรอบแล้วนะครับไป นี่ เราก็ไปเนี่ยกินเลยตรงนี้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเขาหลบก็ตามติดชีวิตเลยไม่ใช่ไม่ใช่ตามติดเลยนะครับนี่ หลบไม่ได้แล้วนะฮะพอถึงตรงนี้เขาก็ต้องให้กินเนาะเขาต่อปุ๊บเนี่ย เราก็มาคานไว้นะครับตรงนี้ก็ชนะเลยนะครับ เข้าฮอตก็มองเท่งเลยนะครับตัวหนึ่งนะฮะอันนี้คือตัวหลอกของเราเนาะ ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวหลอกของเราเนาะ ที่ผมบอกว่าไอ้เก้าสิบสามเนี่ยแพ้นะครับ อ่าหรือว่าเออ ถ้าตอบแบบนี้แพ้ นะ อ่าตอบแบบนี้แพ้นะครับเดินแล้วเมื่อกี้นะ อ่าอีกรูปหนึ่งนะอ่าเขาไม่ต่อสองเขาต่อลูกเดียวก็แพ้เหมือนกันครับเนี่ย เราก็พุ่งหัวลงไป อ่าเขามาฝั่งนี้เราอุดไว้ <laughs> เออถ้ามาก็โดนสองนะเนี่ยเขามาก็โดนสอง เนี่ย แล้วก็ไปนะครับเขาก็ต้องเดินแถวแถวนี้นะ เดินไหนดีเออเข้าฮอตเนาะก็แพ้เลยนะครับ อืม แล้วก็ไปรอไว้นี่แล้วก็ขึ้นก่อนเนาะ เอ้ย อุดไว้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย มาตรงนี้เราอุดไว้นะครับ อืมหมดเลยพอดีเลยเนาะ เออ เดินไหนดีอะเดินนี้ก็มองเท่งนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกนะครับอ่า มาเมื่อกี้ เมื่อกี้ต่อมาแล้วนะครับอ่า ต่อสองแพ้ต่อตัวเดียวก็ก็ไม่น่ารอดนะครับเมื่อกี้นะเดินนะครับ เขามาอุดตรงนี้บ้าง อุดตรงนี้เราก็ไปนะครับเขามาตรงนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า หรือเขาเส้นนะฮะมาแบบนี้ เออ ลองเส้นดูมั่ง อ่าเขาก็ไม่น่าทันนะ เนี่ยต้องเสียฟรีหนึ่งลูกนะครับ อืมไป เขาต้องเส้นฝั่งนี้แล้วก็เข้ากิน ก็โดนกดสองเหมือนเดิม <laughs> อ่าโอเค ตรงไหนอีกเอ่อมาทางนี้ต่ออ่าไม่เส้นละ ก็เหมือนเดิมนะตรงนี้ก็มีค่าเท่ากันเนาะมาทางนี้หรือมาทางนี้นี่ค่าเท่ากันเนาะ ก็ต้องเส้นไปสองตัวเลยนะครับ เอ่ออ่ะมาตรงนี้มั่ง ก็ไม่น่ารอดนะฮะเข้าไปกินก็โดนสองนะครับ <laughs> เอ่อก็ต้องมาที่เดิมมาที่เดิมแล้วก็กินสิครับ <laughs> ใช่ไหม เออโอเคหนีไม่รอดนะครับอ่ะตามนี้แพ้หมดนะครับ อ่าเมื่อกี้เราต่อเมื่อกี้เขาต่อตัวเดียวนะอ่ะมามาอีกอีกนะครับ เมื่อกี้เขาอุดตรงนี้นะ แต่ถ้าเขาไม่อุดเดินมาเหมือนเดิมนะเดินมาแบบนี้แล้วก็ไปนะครับ อุ๊ยขอโทษ เราก็ไปตรงนี้เลยนี่ ในที่สุดเขาก็ต้องมาตรงนี้ หรือมาตรงนี้ <laughs> เอาเลือกเอาเลือกเอานะครับอ่าถ้ามาตรงนี้ก็โดนแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าอุดไว้อุดไว้แล้วจะเดินไหนต่อล่ะ อ่าไปทางนี้อันนี้เสียบสองฟรีเลยเมื่อกี้ยังมียังมีสองสองนะอ่า แต่ถ้า เดินตานี้ ถ้าเดินตานี้ล่ะเดินตานี้ก็ทะลุฮอตเลยนะครับก็ไม่ต้องสืบอะไรนะครับ หรือเดินตานี้ก็ไปฮอตเหมือนกันนะฮะก็ไม่ต้องสืบอะไรนะครับแพ้นะครับอ่าโอเค อันนี้คือตัวหลอกของเราเนาะอ่ะ มีอีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้นะครับรูปนี้อาจจะเสมอก็ได้นะครับ คือถ้าเราไปฝั่งนี้เนี่ยเขามาแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้แพ้นะครับอย่าออกทางนี้นะครับออกทางนี้ไม่ได้ หรือไปฝั่งนี้ก็ไม่ดีนะครับ <laughs> ให้ไปฝั่งนี้นะครับอ่ะเขากิน เขากินนี่มันมีตัวหลอกตัวหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจก็คือ นี้นะครับ อ่านี่ เรากิน มาฝั่งนี้ เราเข้าฮอต นะ ถ้าเขาเข้าฝั่งนี้เราหลบ นะครับ อ่าทีนี้ฮอตเขาจะตายนะนั่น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  นั่นเขาออกไม่ได้นะเนี่ยโดนต่อนะถ้าเข้าฝั่งนี้เออ ถ้าเข้ากินก็มองเท่งนะ <laughs> เข้ากินเราก็อาจจะให้เลือกกินเลยก็ได้เนาะเออ ถ้ามาฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะเออมองเท่งหมดนะครับ ถ้ามาฝั่งนี้ก็อ่านี่เส้นไว้ไม่ได้ ตรงนี้ ก็อ่าเนี่ยมองเท่งเลยนะครับอันนี้เป็นตัวหลอกของเรานะ เพราะฉะนั้นเก้าสิบสามนี่แพ้นะครับ อ่ะมาทางนี้ เหมือนเดิมเนาะไป เราก็กินเนาะ ทีนี้เขามีเหลี่ยมนะ <laughs> เขามาฝั่งนี้นะครับ <laughs> เขามาฝั่งนี้เราก็เข้าฮอตนะ ถ้าเขากินเราก็กินคนละลูกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เสมอนะครับ ไป อืม ถ้ากินก็มองเท่งนะครับ <laughs> ก็คงไม่กินเนาะ ไม่กินก็คงต้องออกมาแถวๆนี้นะครับ ออกมาแถวๆนี้เราก็ทำไง เราก็ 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 เราก็ยื้อไว้อะนะครับ เอ่อ ทำไงดี เดี๋ยว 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 ต้องยื้อนะครับ อืม อ่ะ ทำไงดี กินก็ อ่า นี่ก็จะเสมอนะครับ อ่ะ น่าจะเสมอแล้วแหละ เออ โอเค เนาะ เอ่อ มีตัวหลอกอีกตัวหนึ่งของฝั่งเรานะครับ ก็กินนะ แล้วก็ต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ อ่า มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ ผมแนะนำเลยนะ หลบไปก่อน ถ้าเข้ามาฝั่งนี้นะครับ อันตรายแล้วนะครับ ฝั่งเรานะครับ ต้องไปฝั่งนี้นะ ถ้าไปฝั่งนี้แพ้นะครับ <laughs> เออ ไปฝั่งนี้แพ้นะครับ แพ้หรือเปล่า ไม่แพ้ เขาต่อได้นี่หว่า เอ้ย เขาต่อเราก่อน แพ้ เออ เพราะงั้น ถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเขาลงมาฝั่งนี้ เราไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าเขาลงมาฝั่งนี้ อ่า รูปนี้ชนะนะครับ <laughs> ไป เออ ไป เขาเข้าฮอตฝั่งนี้ เราเข้าฝั่งนี้นะครับ แล้วเขาจะไปไหน นี่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ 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 นะ เราก็ เขาก็ต้องเดินแถวๆนี้ เราก็กดกดสองโซเดมาคอมเลยนะครับ อ่า นี่แน่ อันนี้ชนะนะครับ อ่า เพื่อนๆก็เดินดูนะครับ อันนี้เป็นตัวหลอกของเรานะ อ่ะ ไปทางนี้ แต่ถ้าเขามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ มัน มันเสมอนะครับ อ่ะ ไป เราขึ้นทางนี้เลย ถ้าเขาเข้าฮอตเราก็ชิ่งเลยนะครับ ชิ่งเลย <laughs> อันนี้ก็จะเสมอนะครับ เสมอหรือเปล่าก็ดูไปกระดานเอานะครับ ก็น่าจะเสมอนั่นแหละ เออ เราก็หลบนะฮะ เขาเผลอ เขาเผลอ เผลอไปตานี้ก็ยิงสองเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเสมอแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดู เอ่อ ไปเดินดูนะครับ เนาะ ผมว่าเสมอ เออ ไป เสมอหรือเปล่า อันนี้เป็น เป็นรูปปลาย ปลายกระดานที่แบบต้องเดินกันเอาเองอะเนาะ อืม แต่ก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นั่นแหละ ไม่ ไม่ถึงกับแพ้นะครับ อ่า โอเค น่าจะ น่าจะพอพอเล่นได้แล้วนะครับ นะสำหรับเพื่อนๆนะโอเคขอบคุณนะครับ อ่าโอเค